เปิดค่าจ้างหมอลำแต่ละคณะ บอกเลยว่าค่าจ้างแต่ละวงมาแรงมาก อันดับหนึ่ง ค่าจ้างไม่คาดคิด เปิดค่าจ้างหมอลำวงดัง ในพศนี้ ในฤดูกาลนี้ ว่าแต่ละคณะแต่ละวงเนี่ยมีค่าจ้างเท่าไหร่กันบ้าง เผื่อเจ้าภาพเนี่ยสนใจอยากจะไปจ้างนะคะ เรามาลองเปิดค่าจ้างคร่าวๆกันนะคะ ว่าหมอลำแต่ละวงเนี่ย ราคาเท่าไหร่กัน เอาเป็นกี่คณะดี เอาเก้าคณะแล้วกันเนาะ เก้าคณะหมอลำดัง ที่มีกระแสที่สุดในตอนนี้ เอาอย่างนี้ดีกว่า ว่าค่าจ้างเท่าไหร่กันบ้าง อันดับที่เก้าก็เป็นหมอลำน้องใหม่ การเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ ราคาสุทธิก็อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ค่ะ อันนี้ก็มีการเล้าบันเทิงศิลป์ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สองเขา เปิดฤดูกาลมาในวันที่เมื่อกี้ สิบสี่ ตุลาคม พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สนุกมาก สนุกจริงๆนะคะ ถ้าใครจะติดต่อจ้าง รับรองว่าคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอน สำหรับหมอลำซาเล้าบันเทิงศิลป์นะคะ ติดต่อได้ที่หน้าเพจของเขาเลยนะ เป็นหมอลำมิติใหม่ ที่ก็ใหม่จริงๆ เขาผสมผสานหลายๆอย่างเข้าไปอย่างลงตัว รู้สึกว่าไปแล้วบันเทิงศิลป์ ปีนี้มาแรงจริงๆ แล้วปีนี้คิวงานก็ร้อยกว่าคิวงาน แต่ก็ยังมีว่างอยู่ สามารถติดต่อเข้าไปจ้างได้เลยนะคะ ต่อไป เป็นลำดับที่แปด หมอลำเสียงวิหค บอสนกพงศกร เป็นฤดูกาลที่สี่ของเขา บอกได้เลยว่า หมอลำเสียงวิหค ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังกันสักรอบเลย ยิ่งตอนนี้ได้ดาวรุ่งดวงใหม่มาประดับวง เสียงวิหคเนาะ ก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค เสียงวิหคนี่เป็นกระแสมากขึ้น ค่าจ้างตอนนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สำหรับหมอลำเสียงวิหคเนาะ ก็คุ้มอยู่นะ ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการของเขา ฤดูกาลที่ผ่านมาเขาก็ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เห็นแล้วว่า เขาไม่ธรรมดาจริงๆ พอมาถึงฤดูกาลนี้เขาก็จัดเต็มเหมือนเดิม เพิ่มยิ่งกว่าเดิมอีก รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ กับเสียงวิหค ด้วยพระเอกนางเอกมากมาย แล้วก็ด้วยโชว์ด้วยอะไรเอ่ย เขาทำมาตรฐานได้ดีของเขาอยู่แล้ว ถ้าใครจะติดต่อสนใจเสียงวิหคนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เพจหมอลำเสียงวิหคได้เลยนะคะ หน้าเพจเลยเนาะ เขาจะมีเบอร์ให้อยู่นะคะ ต่อไปอันดับที่เจ็ดค่ะ เป็นวงคำผุนร่วมมิตรนะคะ ก็เป็นราคา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถึง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โอ้โห คำผุนร่วมมิตรนี่ก็ ก็ถือว่าหมอลำเต้ย เต้ยมวนจริงๆ แล้วก็ฤดูกาลนี้ ได้นางเอกใหม่ น้องจูนและวีการ แล้วก็ได้พระเอกติงลี่เข้ามาเสริมทัพนะคะ หลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วกลางฤดูกาลได้พระเอกหนึ่งพลันชัยเข้ามาเสริม ไปดูนะ หมอลำคำผุนร่วมมิตรแบบมิติใหม่ดีกว่า ว่าเปลี่ยนพระเอกนางเอกไงว่าจะเป็นยังไงนะคะ เจ้าภาพที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปที่หน้าเพจของคำผุนร่วมมิตรได้เลยนะคะ หมอลำเต้ยโสตายวงนี้เต้ยจริงๆ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ฤดูกาลที่แล้วยอมรับเลยว่าไม่มีโอกาสได้ดูคำผุน ก็เลย ก็เลยแบบเราไม่รู้ข้อมูลเหมือนกันว่ายังไง แต่ว่าปีเนี้ยถ้ามาแถวบ้านเราหรือว่ามีโอกาสจะต้องไปดูแน่นอนสำหรับคำผุนร่วมมิตรนะคะ ต่อไป อันดับที่หกค่ะ เป็นหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ใจเกินร้อย ราคาสุทธิอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น บาท ถึง สามแสน บาทค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆ ปีนี้เป็นปีที่แปด ปีที่แปดเป็นเลข infinity เป็นเลขที่ตลอดกาล ไม่มีที่สิ้นสุด เราได้มีโอกาสไปดูหน้าเวทีวันเปิดฤดูกาล โอ้โห ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆ โดยมาตรฐานของหมอลำใจเกินร้อยเอง แล้วก็หัวหน้าบอยศิริชัย ปีนี้มามีผู้บริหารเสริมขึ้นมา ก็คือคุณแอนอรดี ยิ่งทำให้รู้สึกว่า ชอบความเป๊ะของเขานะ ใจเกินร้อย เรื่องของสคริปต์เรื่องของอะไร หรือว่าเรื่องของโชว์ เขาใส่ใจทุกรายละเอียด สอนแม้กระทั่งการแต่งหน้าการลงรองพื้น เห็นไปนั่งสอนแดนเซอร์ แต่งหน้าอยู่ เราก็เห็นจากปีที่แล้วเห็นไหม แดนเซอร์แต่งหน้าไม่สวยไม่ครบวงไม่มี บอสบอยไม่ให้ขึ้นเลยนะ เพราะอยากให้แฟนคลับที่ขึ้นมาดูต่อให้แค่คนเดียวก็ต้องเป๊ะ ต่อให้คนเดียวก็ต้องแต่งแต่งให้เหมือนเพื่อนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นั่นคือมาตรฐานที่ดีของหมอลำใจเกินร้อยเลย แล้วปีนี้เขามีเวทีที่ดูใหม่ เขาจัดเวทีแบบรูปแบบใหม่ เข้าไปดูนะคะ มีโอกาสต้องไปดูหมอลำใจเกินร้อยสักครั้ง ถ้าเจ้าภาพนะคะ สนใจอยากจะจ้างหมอลำใจเกินร้อย ติดต่อเข้าไปที่หน้าเพจของหมอลำใจเกินร้อยได้เลย ส่วนอันดับต่อไปอันดับที่ห้านะคะ หมอลำเสียงอีสาน แม่นกน้อยค่ะ สุทธิจ้างอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ หมอลำเสียงอีสาน เขาเรียกว่าเป็นหมอลำอมตะ อมตะจริงๆ แล้วฤดูกาลที่แล้ว เขาก็ด้วยประสบปัญหาหลายๆอย่าง แล้วยังมาสูญเสียผู้บริหารอีก ปีนี้แม่นกน้อยก็ เห็นว่าทุ่มทุนสร้างมากกว่า สามสิบ ล้าน ประมาณนี้ เห็นในเพจหมอลำเอาลง เต็มที่กับปีนี้มากๆ และเสียงอีสานอาจจะมีคอมเมนต์ที่เข้าไปติชมเยอะ เนื่องจากว่ามาตรฐานคือดีมากๆ ทำให้เวลาที่จะเปลี่ยนฤดูกาลที่จะเปลี่ยนผันเนี่ย คือแฟนคลับ เอฟ ซี เขาคาดหวัง แล้วก็คอมเมนต์ค่อนข้างเยอะ แต่เราก็อยากให้ไปชมสดๆหน้าเวที แต่ตอนนี้เขาปรับไปหลายๆอย่างนะ ชื่นชมอย่างหนึ่ง เสียงอีสาน เวลามีคนติ เขาจะเอาคำติชมนั้นไปปรับ ล่าสุดก็ปรับอะไรหลายๆอย่าง เรื่องเวทีบันไดขึ้นเอ่ยอะไรเอ่ย เวทีหลังๆก็มีคนติเวทีบ้างอะไรบ้าง ฉากว่าอาจจะน้อยไป คือยังไม่เต็ม เท่ากับมาตรฐานของเสียงอีสานน่าจะเยอะกว่านี้หน่อย เชื่อว่าเพราะว่าเสียงอีสานฤดูกาลที่แล้วเขายังมีการเปลี่ยนฉาก มีสองฉาก เขาจะมาเปลี่ยนแน่นอน กลางฤดูกาล คุณอย่าเพิ่งติอะไรมากมาย เชื่อว่าเขาจะต้องมีฉากใหม่มาเซอร์ไพรส์คุณแน่นอน ก็ฝากด้วยนะคะ หมอลำเสียงอีสาน ติดต่อได้ที่เพจ หมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร แล้วก็เป็นอันดับต่อไปนะคะ อันดับที่สี่ วงกระทุ้มบันเทิงศิลป์ หมอลำหมายเลขหนึ่งของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน บาท ถึง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ และพ่อดาบสอก็คือจัดใหญ่จัดเต็มตั้งแต่ฉาก ฉากคือเก็บรายละเอียดทุกรายละเอียดจริงๆ แม้กระทั่งตรงกลางข้างๆ ข้างลำโพงข้างล่าง ก็คือคือเต็มจริงๆ อ่ะ เอาจริงๆ พูดถึงว่า พูดถึงรายละเอียดของฉากปีเนี้ย ยกให้จริงๆ เพราะเขาเก็บรายละเอียดหมดจริงๆ คือยังงงว่ามันจะเยอะหรือเปล่า แต่พอเอาจริงๆไม่เยอะนะ คือสวย แล้วรายละเอียดของเขาน่ะ เขาเก็บทุกรายละเอียดจริงๆ ทุกซอกทุกมุมทุกอะไรหมดเลย เป็นการเสริมอะไรดีๆเข้ามาด้วย โอเคแหละ เพราะดาบสอบอกแหละ ที่อยู่มาเจ็ดสิบปีน่ะ ไม่ใช่ว่าความฟุกนะ มาเพราะฝีมือนะ และคุณภาพล้วนๆ ติดต่อได้ที่หน้าเพจนะคะ ประถมบันเทิงศิลป์ อันดับที่สามค่ะ ศิลปินภูไทยค่ะ พ่อวีวีรพงศ์ก็ได้วางมือเป็นผู้บริหารใหม่อย่างคุณมาร์คนะคะ ก็เป็นลูกชายค่ะ ราคาจ้างอยู่ที่ สามแสน ถึง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ศิลปินภูไทยก็เป็นหมอลำเอกลักษณ์ เราชอบลำภูไทยอยู่แล้ว เราชอบเอกลักษณ์ของเขาคือลำภูไทย แต่ในความว่าถ้าจะชอบในฝั่งของลำเรื่องนะ ส่วนตัวนะ อันนี้คือความเห็นส่วนตัว ดิฉันชอบลำทำนองขอนแก่นมากกว่า แต่ศิลปินภูไทยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาคือลำภูไทย แต่ก็โอเคนะ ออกมาได้ดี ดิฉันเป็นแฟนคลับของศิลปินภูไทยอยู่แล้ว ติดตามศิลปินภูไทยเพราะอะไรรู้ไหมตอนนั้น เพราะแอนอรดี จริงๆ ดิฉันตามศิลปินภูไทยอยู่เป็นปีสองปี ศิลปินภูไทยมาแสดงตรงไหน มีแอนอรดีอยู่ ดิฉันไปทุกงาน แล้วก็ชอบ พอทีนี้เรา ปกติเราเป็นแฟนคลับแอน พอได้ดูศิลปินภูไทยจริงๆ เราก็เลยโอเค กลายเป็นแฟนคลับของศิลปินภูไทยไปโดยปริยาย ชื่นชอบในเอกลักษณ์วัฒนธรรมของเขา โชว์วัฒนธรรมเอ่ยอะไรเอ่ย รู้สึกว่าเป็นหมอลำที่มีมิติหนึ่ง อีกรูปแบบหนึ่งที่มาตรฐานดีมาก แล้วเขาก็เก็บรายละเอียดไว้ทุกเม็ดเลย เขาเรียกว่าเป็นหมอลำที่ ที่มีมาตรฐานดี แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ มาตรฐานดีแล้วก็มีเอกลักษณ์ดีมาก แล้วเห็นว่าปีนี้เนี่ย ฉากที่แฟนคลับ เอฟ ซี พูดถึงมากที่สุด นั่นก็คือวังบาดาล ที่เป็นทำเป็นสามมิติออกมา และทำให้แฟนรู้สึกทึ่งมากๆ แล้วก็สมจริงมากๆ ชมกันเข้ามาเยอะมากๆเลย แต่ปีนี้ยอมรับ ยอมรับว่าศิลปินภูไทยมา มาแรง ถ้าเจ้าภาพนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปที่หน้าเพจนะคะ ศิลปินภูไทยได้เลยนะคะ อันดับที่สองค่ะ เป็นวงระเบียบวาทศิลป์ หมอลำดารา หกสิบ ปีระเบียบวาทศิลป์ หมอลำดารา หมอลำมหาชน ราคาจ้างอยู่ที่ สามแสน ถึง สามแสนสองหมื่น บาทค่ะ ก็ระเบียบก็คือระเบียบเนาะที่เราไปดู เป็นงานของ Big C จัดให้ ก็ระเบียบก็คือระเบียบ แดนเซอร์เหมือนคัดส่วนสูง ขาเนี่ยจะเท่ากันหมดเลยนะ แดนเซอร์แถวหน้าและการเต้นลายเต้นเอ่ย อะไรนี่คือพร้อมเพรียง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ โชว์สวย โอเคนะคะ รวมๆแล้ว มาตรฐานเขาก็ทำไว้ดีอยู่แล้ว ก็คือระเบียบแบบที่ว่าแหละ ระเบียบองค์รวมมันเป๊ะ เจ้าภาพที่สนใจระเบียบวาทศิลป์นะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่หน้าเพจระเบียบวาทศิลป์ จะมีเลข หกสิบ อยู่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ อันดับที่หนึ่งค่ะ เดาออกไหมคะ อันดับที่หนึ่ง หมอลำโซเชียลนะ เดาออกกันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองแหละ ใช่ค่ะ เพราะว่ามาแรงจริงๆ สำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ราคาจ้างอยู่ที่ สามแสน ถึง สามแสนสามหมื่น บาทค่ะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คิวงานก็เยอะพอสมควรในฤดูกาลนี้ แต่ก็อาจจะมีว่างอยู่เป็นบางวันนะ เจ้าภาพสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ที่หน้าเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ